มาอีกแล้ว Nezuko ก็กดไปแล้วประมาณเกือบสามร้อยคูปอง จัดต่อเลย มันคลิกได้ทีการันตีสิบสามครั้ง พลาดไม่ได้สกินนี้ เปิดแบบหมดเลยไม่ได้หรอ เลือกแบบ มันมันมันไม่ได้ก่อนหรอก มันทำมา ไม่ทำแบบกดทีเดียวไปเลยว่าแบบป้างของมาหมดเลย เผื่อจะมีลุ้นเหรอ เอฟเฟกต์ตู้ไหนดี หนึ่งสองสาม สี่แปดแปดเอ็ดสิบสี่ ไปถาวรเอฟเฟกต์ถาวร สี่แปดแปดเอ็ด สี่แปดแปดเอ็ดสิบสี่ ตืดตืดไม่ได้ เหลืออีกหกครั้งนะ ผมไม่มีทางได้ก่อนแน่นอน อุ้ย ไป สุ่มสามครั้ง เฮ้ย ได้ Nezuko แล้วเหรอ เฮ้ย แล้วอีกกล่องคืออะไรอ่ะ ไม่ต้องเปิดดิ เออ ค่อยสมกับที่ทำมาหน่อย ก็ได้มาแล้วเป็น เป็นที่เรียบร้อย แต่ผมโง่เองเมื่อกี้ ดันไปเปิดอันสุดท้าย มันคือมันได้ก่อนอ่ะ มันถูกแล้ว ไอ้ห่า ไปลุยกันในเกม กูจะเล่นไหวไหมนะ ไอสัตว์ <laughs> เฮ้ย ก๊อป
อยู่ดีได้ละเอ้ยเฮียกูไม่อยู่
กูตายว่ะ
เออ
กายมา ไอ้ไฮมา
ตายเฉยนี่นี่เขาโคตรขี้เกียจเลย
เอ้ยเอ้ยกลับมาทำไมเนี่ยกลับมาทำไมเนี่ย
ตายเฉย
มันกลับมามันกลับมาถามกลับมาถาม
นี่ไง กลับมาถามมาเฮ้ยเหี้ยลิง
โอ้ยกลับมาถามถึงตีไว้ก่อนดิ
โคตรเจ็บบ้าง
เฮ้ยไอ้เฮียต้องเอาแม่งแล้วแหละไอ้สัตว์
มาดิมาดิมีล็อกมีล็อก
อุ้ยหูยงไม่โดนเลย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันกลับไปแล้ว
โซเซียนเหรอโซเซียนเหรอไอ้สัตว์โซเซียนเหรอ
ไปแล้วดิเก็บกลางครับ
เฮ้ยโหดันกลับมา โอ้ไม่รถเลยครับ
แม่งผลัก
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยเราเอา skill ให้โดนแล้ว skill ดิโอ้โห
อ้าวไม่มีอันตี
อย่าฆ่า solo queue ก็ได้ให้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่มีอันตี เกี่ยวไง
เอ็นดอยเอ็นดอยเอ็นดอยเฮียเอ็นดอยสัตว์ เฮ้ย
ตายตาย
ชิบเกินไอ้หนุ่ม skill เข้ามาเฉยเลย เฮ้ยเทลแอมเฟี้ยวเลยที่รัก
เฮ้ยเทล
เอ็นดอเอ็นดอเอ็น
ตายวะ
อุ้ยมัน
ดอ
ไอ้หนุ่ยรถโอ้โหหลุดแต่กราฟ
จับกูมันจับกู
เฮ้ยสวย
เอ็นดอไอ้สัสหัวร้อนไป
โอ้ยแล้วคุณยก
โง่เองมึงไม่บิดวับอะ
อุ้ยโอ้โหโดนอาโกนี่ตายเฮียโคตรเฮียเลย ไอ้หนุ่ยเอาปั๊ม
อุ้ยลืมไปโหโดนจับ
เอ็นดองกลาง
กลางว่ะ
ว่ามันดันต่อ ระวังเลย เฮ้ยบร
เฮ้ยมันจับโอ้โหกูอีกตายวะ
อุ้ยแข่งไม่ทันเนี่ย
เฮ้ยหนุ่ยเอามาก่อนหนุ่ย หนุ่ยเอามาก่อนหนุ่ย
กูได้กูได้กูได้กูเฮ้ยแต่หายไปเล่นบนอ่ะน่าไปนะตรงหาย
เอาที่อลัมก็ได้นะที่จริง ระวังลิงซ้อนนะก็
อืม
แล้วคลิปบนเลิกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
หรืออะไรไม่เห็นเหลือเลยเทลเทลเจ็บสัตว์เลย
เฮีย อุ้ยไล่มัน
นี่คือ
ไล่มัน
ดาวกระจาย
กลาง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 
กูทำเวฟอยู่กูทำเวฟอยู่
สี่ตัว เอาละ
ทำเวฟอะไรไว้กากไม่อ่านเกมเลย
ข้างกัน ต่อให้อะสี่สี่หนึ่ง สูสี เฮ้ยอลังค่าใครไว้สัตว์
<laughs> ก็ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ